รู้จักนายบดินทร์ ฉัตรมาลีรัตน์ หรือเสี่ยบดินทร์ อดีตนายกอบจ.ระนอง 2 สมัย และเป็นผู้ก่อตั้งก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นเนื้อและนายฮั้งเพ้ง ลูกชิ้นแชมป์ ที่ปัจจุบันมีแฟรนไชส์มากกว่า 3,000 สาขา เสี่ยบดินทร์เริ่มต้นชีวิตการทำงานตั้งแต่อายุ 9 ขวบ เนื่องจากฐานะทางบ้านไม่ได้ร่ำรวย รับจ้างทำงานทุกอย่าง แม้กระทั่งเป็นเด็กขายเครื่องสำอางในห้าง เพียงใจเภสัชก็ทำมาแล้ว เสี่ยบดินทร์ล้มลุกคลุกคลานกับการทำธุรกิจมาพอสมควรกว่าจะประสบความสำเร็จ โดยธุรกิจแรกคือทำราดหน้า ตอนนั้นเสี่ยบดินทร์ตัดสินใจกู้นอกระบบ เพื่อมาซื้อสูตรราดหน้าในราคา 4,500 บาท ซึ่งยุคนั้นถือว่าแพงมาก สมัยนั้นทองคำ 1 บาทราคาอยู่ 400 บาทเท่านั้น แต่สุดท้ายก็ต้องปิดกิจการ เนื่องจากภรรยาตั้งท้อง จึงไม่มีเวลามาดูแลร้าน กระทั่งปี 2527 เมื่อลูกๆโตแล้วเริ่มเข้าโรงเรียน เสี่ยบดินทร์ก็กลับมาทำธุรกิจอีกครั้ง และก่อตั้งแฟรนไชส์ก๋วยเตี๋ยวนายฮั้งเพ้งและแชมป์ ซึ่งเป็นเจ้าแรกในประเทศไทยที่ประกอบธุรกิจก๋วยเตี๋ยวในรูปแบบรถเข็นแฟรนไชส์ และใช้เงินทุนที่มีอยู่ติดตัว 10,000 บาท ซื้อเครื่องทำลูกชิ้นและรถเข็นเล็กๆสำหรับทำร้านก๋วยเตี๋ยว จนลูกค้าเริ่มติด และมีคนติดต่อขอซื้อแฟรนไชส์จนขยายร้านได้ถึง 10 สาขา จากนั้นเสี่ยบดินทร์เห็นว่าลูกชิ้นหมูและลูกชิ้นเนื้อขายดี จึงเปิดโรงงานผลิตลูกชิ้นย่านลาดพร้าว และซื้อเครื่องจักรจากเยอรมันมาในราคา 2,800,000 บาท แต่ก็ต้องเจอปัญหาเพราะเครื่องจักรผลิตได้แค่ไส้กรอก จึงต้องไปจ้างช่างให้มาปรับแต่ง จนสามารถผลิตลูกชิ้นในแบบที่ตัวเองต้องการได้ และตั้งชื่อให้กับแบรนด์ลูกชิ้นว่า ลูกชิ้นหมูนายฮั้งเพ้ง และลูกชิ้นเนื้อวัวแชมป์ ซึ่งธุรกิจนี้เสี่ยบดินทร์ก็ส่งต่อให้รุ่นลูกรุ่นหลานดูแล จนปัจจุบันขายแฟรนไชส์ได้มากกว่า 3,000 สาขา